สวัสดีเพื่อนๆชาวหลงเสน่ห์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะฟุกก็จะมาแชร์ค่ะว่าอาการของน้องเสน่ห์จันทร์ที่ไม่สบายนะคะ รากมีปัญหาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ น้องต้นนี้นะคะเป็นน้องที่เป็นตาหน่อด่างนะ ที่ฟุกเคยทำคลิป ยกยอดแล้วก็ผ่าตอนะคะ จากเสน่ห์จันทร์ป่าที่มีด่างฮาร์ปแค่ใบเดียวนะคะ ก็กลายเป็นตาหน่อด่างขึ้นมานะคะ เป็นน้องต้นนี้ ก่อนหน้านี้นะคะ น้องก็สวยงามดีอยู่นะคะ จนกระทั่งนะคะ น้องก็เริ่มมีอาการใบล่างเหลืองนะคะ ใบล่างๆเริ่มช้ำนะ ตอนแรกฟุกก็คิดว่าเออน้องเขาด่างเยอะหรือเปล่านะคะ น้องเขาถึงใบช้ำ แต่มันเริ่มจะ ช้ำ เร็วมากๆนะคะ สำหรับใบล่างๆ ซึ่งฟุกเองก็ตัดทิ้งไปแล้วเนาะเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่ายังมีก้าน เหลืออยู่เลยนะคะ สำหรับใบที่ฟุกตัดออกไปนะคะ ถัดมานะคะ ฟุกก็เอ๊ะเป็นยังไง ก็นำน้องเข้าอบดูนะคะ พอนำน้องเข้าอบดูปุ๊บ ฟุกยังไม่ได้รื้อกระถางเลยนะ น้องก็แทงหน่อค่ะทุกคน นี่นะคะ น้องพยายามจะเอาชีวิตรอดโดยการ แทงหน่อเล็กๆออกมานะคะ เราก็เอ้ย ดีใจ สงสัยน้องให้ลูก อ่ะ ปุ๊บ สักพักหนึ่งนะคะ ก็อบต่อไป ใบน้องก็เริ่มทิ้งต่อเรื่อยๆนะคะ จนเหลือเท่านี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าใบนะคะ อื่นๆเริ่มเหลืองนะคะ พื้นที่สีเขียวกลับเป็นเหลืองๆ ทั้งๆที่ถ้าปกติแล้วนะคะ มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้เลยนะ ถ้าช้ำอ่ะ เขาก็จะช้ำแค่สีขาวนะคะ ตรงสีเขียวๆเขาจะไม่เหลืองแบบนี้นะคะ เหมือนอาการกำลังจะทิ้งใบทั้งๆที่แบบมันก็เป็นใบยอดเนาะ ใบแบบใบบนๆนะคะ ทีนี้ก็ถ้าไม่ดีละค่ะ ฟุกก็เลยเลิกรื้อกระถางเลยนะ จริงๆถ้ารื้อเร็วกว่านี้ก็อาจจะช่วยน้องได้ไวกว่านี้นะคะ ฟุกเองก็ <laughs> เนาะก็ต้องยอมรับว่ามือใหม่อาจจะยังดูอาการไม้ยังไม่ได้แบบยังไม่ขาดมากนักนะคะ น้องก็เลยก็พบค่ะว่าน้องรากเน่านี่ฟุกตัดรากที่เน่าออกไป 2-3 เส้นแล้วนะคะ น้องเขาพยายามจะแทงนะคะ แทง เป็นรากฝอยแล้วก็รากอันใหม่ขึ้นมานะคะ น้องก็ยังยื้อชีวิตตัวเองอยู่นะ เราก็ต้องช่วยเขานะคะ ตอนนี้ฟุกก็ ตัดรากที่เน่าออกนะคะ ทั้งหมดแล้วนะ รวมกับลองปาดนะคะ ปาดไปที่ก้นของเขาด้วยนะคะ ว่ารากเนี่ยโคนเนี่ยเน่าไหมนะ ก็เหมือนว่าจะยังก็คือปาดไปบางส่วนทิ้งไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเท่านี้ก็ถือว่ายังโอเคนะ ฟุกก็เลยเอามาแช่น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ น้ำยาฆ่าเชื้อตัวนี้นะคะ เดี๋ยวฟุกขึ้นให้ดูดีกว่าเผื่อใครนะคะ จะไปหาซื้อมารักษาน้องๆนะ ก็จะได้เป็นแนวทางนะคะ แช่เอาไว้นะคะ สัก 20 นาทีเลยนะ แล้วเดี๋ยวอาการตอนนี้ฟุกยังไม่อยากจะลงวัสดุปลูกนะคะ ฟุกจะนำน้องลงชำน้ำนะคะ ฟุกก็นำน้องนะคะ ลงชำน้ำในลักษณะนี้นะ อุ๊ย กรวดยังติดอยู่เลย นะคะ อันนี้ฟุกก็จะเป็นเหมือนกับจะเป็นทรายหรือจะเป็นกรวดก็ได้นะคะ อันนี้ฟุกเป็นกรวดที่ฟุกล้างนะคะ ฟุกล้างแฟบเลยแหละ แล้วก็ตากแดดเอาไว้นะคะ ให้แห้งสนิทหลายๆวันนะคะ ตากแดดเป็นอาทิตย์แล้วนะ แดด 100% เลยนะคะ ก็ฆ่าเชื้อนะคะ ให้กรวดเขาไม่มีเชื้ออะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็จะชำน้ำน้องไว้แบบนี้แล้วก็อบไว้ค่ะ ก็เป็นการรักษาของฟุกนะคะ ที่ผ่านมาก็รู้สึกว่ารักษาแบบนี้ก็ได้ผลดีนะคะ โอเคนะคะ ถ้าคลิปนี้ก็มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่องของฟุกไว้นะคะ และฟุกก็จะมาอัปเดตนะคะ ว่าการรักษาของน้องเนี่ย รักษาน้องแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ดีขึ้นไหมนะคะ ใช้เวลานานหรือเปล่าเนาะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ